On Earth อีกครั้งนะครับ ตอนนี้เราทำ quest นี่แล้ว นี่อีเวนต์นี่ เราสามารถรับ quest ที่2ได้แล้วนะครับ แล้วรับ quest ที่3ได้แล้วด้วย เราไปรับ quest ที่2ก่อน รับครับ เอ้า รับ มีเวลาครึ่งชั่วโมง โอ้โห ตัวหนักว่ะ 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 โอ้โห ตัวหนักว่ะ quest นี้เป็น quest ตัวหนักนะครับ สงสัย เราอาจจะต้องถือปืนครับ เราวิ่งหนีไม่ได้แน่นอน ขนาดเราถือแป๊บน้ำแล้วนี่เรายังต้องเดินเอาเลย อีเวนต์บ้านเก่าที่ถูกทิ้งร้างเมื่อนานมาแล้ว ผู้คนเคยอาศัยอยู่ที่นี่ ตอนนี้พบได้เพียงพวกขโมยและซอมบี้เท่านั้น โอ้ อุ๊ย เราได้เลย เอ้ยไม่ น้ำมันเรามีนี่ครับ เรามีกระป๋องพลังงานนะฮะ ปึ๊บ เราก็จะ วิ่งไปได้ครับ เที่ยวนี้เราไม่ลืม ขวานเหล็กขั้น2ครับ เราขวานธรรมดามาด้วยแหละ เผื่อไม่มีอะไรแล้วก็ตัดต้นไม้ทิ้งนะฮะ เอาไม้กลับบ้าน มีเวลาครึ่งชั่วโมง ตอนนี้ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงแล้ว ดูซิว่าเราต้องเอาของ ให้ใคร โอ้โห โอ้โห เดินอ้อมได้ปะเนี่ย เดินมาทางนี้ได้ไหมโอเค เดินทางนี้ได้ครับ เว้ย ลงมาในน้ำเลยอ่ะ โอ้โห คือเราต้องเก็บ ของจากซอมบี้ด้วยนะครับ เพราะว่าซอมบี้เนี่ยมัน อุ้ย ตัวอะไรอ่ะ เย้ ตีกูแรงไหมอุ้ยห้า ติดพิษอีกต่างหาก โอ้โห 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 ต้องมียาแก้พิษเลยไหม ไม่มี ไม่ต้องมีนะฮะ อุ้ย มันดักหน้าบ้านเลยว่ะ เราเดินในหนองน้ำนี่จะเดินช้ามากขึ้น เชี่ย ถือปืนเลยเหรอ ย่องไปได้ไหม ไม่เห็นใช่ไหม เอ้า ไอ้เหี้ยกดผิด กดผิดครับ จะกดฟาดหัวมัน ใช้ skill หัวใจครับ ใช้ skill เพิ่มเลือด ชุดเราแดงแล้วชุดเราแดงแล้ว อยากรู้อะว่าได้ไหม ไม่ได้ว่ะ ติดกำแพงอีก ไม่ได้ก็ไม่ได้ครับเราตีไปตามปกติของเรา เดี๋ยวขอเติมเลือดกัน เราไม่ค่อยไว้วางใจนายสักเท่าไหร่หรอกนะ อ้าวส่งของเลยจบครับ นี่คืออะไร ฉันล่าไม่เป็นยิงปืนไม่ได้ นายจะไปแล้วเหรอ นายจะไปแล้วเหรอ ไปด้วย ให้กูไปด้วย เราอยากรู้ครับตัดต้นไม้แถวนี้แล้วจะได้อะไร ท่อนไม้สนเองนะครับโอ้ แย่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  เราด้วยจะได้ไม้อกไม้เอสอะไรสักหน่อย คืออีเวนต์เนี่ยบางทีมันแจกของแปลกๆนะฮะ แต่ละแมปเราเลยต้อง นิดนึง พอตัดต้นไม้แล้วก็สบายแล้วกู เดินไปได้ไหมเนี่ย เดินในหนองน้ำนี่จะช้ากว่าเดิมนะฮะ เราก็ต้องเอานี่ทุบเลย ซอมบี้หนองน้ำนะฮะ โอ้ได้แค่ผ้าว่ะ ได้ไม้ต้นสนก็เอานะครับเราเอาหมด แต่เสียดายเมื่อกี้อันแรกเราอุตส่าห์มีเจอต้นไม้โอ๊กนะฮะเราไม่ได้เอาขวานไป ยังถือว่าเป็นภารกิจที่ไม่ยากนะฮะ เดี๋ยวลองวิ่งทั่วๆแมปดูก่อน นะ ก่อนกลับบ้าน เฮ้ยมีสุสานว่ะ คืออะไร อันนะ เวลาจามแล้วไอ้ตุ๋ยชอบทำสิ่งนี้แหละอยู่บนช้าง เออทุกครั้งที่จามมันจะเป็นอย่างนี้แหละ
ชื่อตีเหรอ ตี
ไม่มีอะไรแล้วครับ เรากลับบ้านก่อน ไปเติมของนะฮะแล้วก็ เก็บของแล้วก็ ไปฐานเยนซิสต่อ อ้าว มันก็วิ่งยากจังแบบนี้ ถอยออกอะให้มันชัวร์ ตัดคลิปครับ